เคยลองคิดเล่น ๆ กันไหมครับว่า ถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่ชีวิตของเขาเนี่ยถูกสร้างมาให้perfect แบบสุด ๆ ในทุกด้านเลยนะ ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเจ้าพลายสิทธัตถะกัน แต่ไม่ใช่ในมุมของศาสดานะครับ แต่เราจะมองท่านในฐานะเหมือนเป็นผู้เข้าร่วมในการทดลองทางความคิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ ใช่เลยครับ คำถามหลักๆ ของเรื่องนี้ก็คือ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสร้างโลกที่มันสมบูรณ์แบบไร้ที่ติขึ้นมา เพื่อปกป้องใครคนหนึ่งจากความทุกข์ทั้งหมด แล้วจิตใจของคนคนนั้นล่ะ จะเป็นยังไง นี่แหละครับ คือปมขัดแย้งที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ซึ่งเราจะมาค่อยๆ หาคำตอบด้วยกัน เอาละครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นที่พระเจ้าสุทโธทนะ พระบิดาของเจ้าชายสิทธัตถะเอง คือพระองค์ทรงกลัว กลัวคำทำนายที่บอกว่าลูกชายของท่านจะทิ้งวัง ทิ้งบัลลังก์เพื่อไปแสวงหาการหลุดพ้น ด้วยความรักที่มันท่วมท้น บวกกับความกลัวนี่แหละครับ พระองค์เลยวางแผนการที่ต้องบอกว่า โห ยิ่งใหญ่แล้วก็ละเอียดอ่อนแบบสุดๆ เท่าที่คนคนหนึ่งจะคิดได้เลยนะ เพื่อจะผูกมัดเจ้าชายไว้กับโลกนี้ให้ได้ แล้วนี่แหละครับ คือแก่นของแผนการทั้งหมด ลองนึกภาพตามนะคะเพราะมันลึกซึ้งขนาดไหน คือมันไม่ใช่แค่การให้ความสุขธรรมดานะ แต่มันคือการกำจัดทุกความเป็นไปได้ ทุกอย่างเลยนะ ที่ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับชีวิต เกี่ยวกับความแก่ ความตาย ทุกอย่างต้อง perfect เฉพาะในปัจจุบันเท่านั้น เพื่อไม่ให้มีช่องว่างให้คิดถึงอนาคตที่มันไม่แน่นอนได้เลย ทีนี้ขั้นแรกของแผนที่มันแยบยลมากๆนี้ ก็คือการใช้สิ่งที่ทรงพลังที่สุดในใจของคนเรานี่แหละครับ นั่นก็คือความรักกับหน้าที่ เพื่อให้มันเป็นเหมือนสมอเรืออันใหญ่ ๆ ที่หนักมากๆ คอยถ่วง คอยเหนี่ยวรั้งจิตใจของเจ้าชายเอาไว้ ไม่ให้ลอยไปไหน ให้อยู่กับโลกทางโลกนี่แหละ การแต่งงานครั้งนี้เลยไม่ใช่แค่พิธีธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญเลยที่จะทำให้เจ้าชายเนี่ยหยั่งรากลึกลงไปในความสุขสบาย แล้วก็ความรับผิดชอบต่างๆ พอมีครอบครัวที่ต้องดูแล มีความรักที่ต้องคอยถนอม ทั้งหมดนี้มันก็คือโซ่ตรวนนั่นแหละครับ แต่เป็นโซ่ตรวนที่ทำจากทองคำประดับด้วยเพชรพลอยที่สวยที่สุดเท่าที่จะหาได้ แล้วก็เพื่อให้ทุกคนหายสงสัยว่าเอ๊ะ เจ้าชายที่โตมาแบบสบายๆเนี่ยจะเก่งจริงหรือเปล่า เลยต้องมีการประลองฝีมือกันเกิดขึ้นครับ เริ่มจากเหล่าญาติๆนี่แหละที่ท้าทายก่อนเลย จากนั้นเจ้าชายก็ไปยกคันธนูบรรพบุรุษ ที่แบบไม่มีใครยกขึ้นได้เลยนะ แล้วปิดท้ายด้วยการโก่งคันธนูจนเสียงดังสนั่นไปทั่วทั้งเมือง เป็นเหมือนการประกาศให้ทุกคนรู้ไปเลยว่า นี่ไม่ใช่เจ้าชายอ่อนแอ แต่คือมหาบุรุษที่พร้อมจะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่คนต่อไป โอเค พอใช้ความรักผูกมัดหัวใจไว้แล้ว ขั้นต่อไปก็คือการสร้างสภาพแวดล้อมภายนอกครับ เป็นการสร้างโลกทางกายภาพที่ต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบจริง ๆ แบบที่ไม่มีตำหนิเลยแม้แต่นิดเดียว ลองดูความละเอียดของการออกแบบนี่สิครับ คือมันสุดยอดมากนะ เพื่อปกป้องเจ้าชายจากความรู้สึกไม่สบายตัว แม้แต่เรื่องดินฟ้าอากาศเนี่ย พระเจ้าสุทโธทนะถึงกับสร้างปราสาทสามหลังสำหรับสามฤดูไปเลย มีรมยปราสาทเอาไว้สำหรับฤดูหนาวให้อบอุ่นสบาย มีสุรมยปราสาทสำหรับฤดูร้อนให้เย็นสบาย แล้วก็สุภปราสาทสำหรับฤดูฝนที่สวยงาม คือทุกอย่างถูกคิดมาหมดแล้ว เพื่อให้สบายที่สุด ไม่ให้มีความร้อน ความหนาว หรือความชื้นอะไรเลยมารบกวนใจได้ และมาดูรายละเอียดของกฎพวกนี้กันบ้างครับ โอ้โห น่าทึ่งมากจริงๆ คือทุกอย่างเลยนะที่มันอาจจะสื่อถึงความเสื่อมโทรมได้ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ที่เหี่ยว ใบไม้แห้ง หรือแม้กระทั่งคนแก่คนป่วย ทุกอย่างนี้คือถูกกำจัดออกไปให้พ้นสายตาให้หมดเลยครับ นี่มันคือการสร้างโลกในอุดมคติ ที่ถูกควบคุมแบบเข้มงวดที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย แต่ในขณะที่โลกภายนอกมันถูกสร้างมาอย่าง perfect ไร้ที่ติขนาดนี้ โลกข้างในใจของเจ้าชายสิทธัตถะกลับเริ่มเกิดรอยร้าวขึ้นมาครับ แล้วก็เกิดความรู้สึกที่มันสวนทางกับทุกอย่างโดยสิ้นเชิง ภาพนี้มันแสดงให้เห็นความล้มเหลวของแผนการได้ดีมากเลยครับ คือทางฝั่งหนึ่งเป็นโลกที่พระราชาออกแบบไว้ ที่มีแต่ความสุข ความสวยงามแบบไม่สิ้นสุด แต่อีกฝั่งหนึ่งกลับเป็นความจริงที่อยู่ในใจของเจ้าชาย ความสุขที่มันซ้ำๆเดิมๆ กลายเป็นความน่าเบื่อ ความงามที่ไม่เคยเปลี่ยนก็ทำให้รู้สึกว่างเปล่า แล้วไอ้ความสมบูรณ์แบบทั้งหมดเนี่ย มันกลับให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในละครฉากใหญ่ ที่ถูกจัดฉากเอาไว้ แบบไร้ชีวิตชีวามากๆ และนี่อาจจะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยนะครับ พอความสุขมันกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดา จนไม่มีอะไรมาเทียบ มันก็สูญเสียคุณค่าและความหมายของมันไปเลย ไอ้ความซ้ำซากจำเจนี่แหละครับ ที่มันเป็นจุดประกายความอยากรู้อยากเห็นในใจของเจ้าชายขึ้นมา จนเกิดเป็นคำถามว่า แล้วโลกจริง ๆ ข้างนอกกำแพงนั่น มันเป็นยังไงกันแน่ และแล้วเรื่องราวก็เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ มันคือการปะทะกันครั้งใหญ่ข้างในจิตใจของเจ้าชายเอง ระหว่างโลกที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้อง กับสัญชาตญาณดิบของมนุษย์ที่มันโหยหาความจริง ภาพนี้มันสรุปความขัดแย้งทั้งหมดได้ดีจริง ๆ ครับ คือถ้ามองจากข้างนอก พระองค์คือชายที่โชคดีที่สุดในโลก มีทุกอย่าง ความรัก เงินทอง เกียรติยศ แต่ถ้ามองเข้าไปข้างในใจ กลับเป็นตัวตนที่เต็มไปด้วยคำถามและความสับสน และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางเพื่อค้นหาความหมายที่แท้จริง ซึ่งมันสวนทางกับทุกสิ่งที่พระองค์เคยรู้จักมาทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นจุดแตกหักที่สำคัญที่สุด มันก็คือการเผชิญหน้าระหว่างสองขั้วนี้แหละครับหนึ่งคือ โลกแห่งความสมบูรณ์แบบทางวัตถุที่สร้างมาอย่างดีเพื่อเหนี่ยวรั้งพระองค์ไว้ กับอีกขั้วคือสัญชาตญาณที่มันแรงกล้ามากๆ ที่คอยผลักดันให้ต้องออกไปค้นหาความจริง ที่อยู่นอกกำแพงทองคำนั้นให้ได้ สุดท้ายแล้ว เรื่องราวของเจ้าชายสิทธัตถะก็ทิ้งคำถามที่ทรงพลังมากๆ และยังคงเป็นจริงเสมอนะครับ ไม่ว่าจะยุคไหน ว่าถ้าชีวิตของคนเราถูกปกป้องจากความยากลำบากทุกอย่าง ไม่มีอุปสรรค ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความไม่สมบูรณ์แบบเลย แล้วอะไรล่ะที่จะมามอบความหมายให้กับชีวิตได้ หรือว่าบางทีความทุกข์อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนีเสมอไป แต่อาจจะเป็นส่วนประกอบที่จำเป็น ที่ทำให้ชีวิตมีความหมายขึ้นมาก็ได้ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ